ค่ะพี่กันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC
ช่องทาง
ปู่ศรีเงินมหาราชทางช่องเรานะคะ
ค่ะ
ทางช่องพี่โจพารวย ขอบคุณหลายๆเด้อปู่ศรีเงินนาคราชและอาจารย์เซียนขาเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องขอบคุณเพิ่นก่อน
จ้า
แล้วก็ที่มีบุญบารมีกับเพิ่นอีหลีมื้อเลขออกแล้วเป็นมื้อวันพระแม่นบ่
จ้า
พี่ก็บอกกับโจแม่นบ่
จ้า
วันนั้นพี่โทรไปหาโจว่าพี่ฝันดี
จ้า
เออพอหวยออกแล้วเนาะพอเลขออกแล้วตัวนี้เนาะพี่ก็ได้อยู่บ่น้อยคือกันว่าพี่กัญญาก็ได้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
จ้า พี่กัญญาอันนี้ก็คือพี่กัญญาเนาะค่ะ
จ้า
พี่กัญญาที่ว่าศาลคดีอาญาเนาะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คือพี่ฝันเห็นปู่ว่าเพิ่นบอกพี่แต่เมื่อพี่ขึ้นศาลคือเลขสามตัวคือพี่เอา <laughs> พี่เอาบ่ได้แต่พี่ว่าปู่เขาบอกว่าลูกเอายังไม่ได้ ปู่แค่ทำให้ลูกเห็นเฉยๆว่าปู่อยู่กับลูก ปู่วางสิดิโจ
โอ้
ว่าปู่อยู่กับลูก ที่ทำไมอยู่ดีๆ ปู่ถึงให้ลูกขึ้นไปอยู่ชั้น8คือ8มันอยู่บน ใช่ไหม
แม่นค่ะ
อยู่ชั้น4อยู่ชั้น4มันหลัง8โอ้ยพี่สั้นพี่ได้ฟังคำปู่แล้วพี่สั้นแล้วอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมคลิปที่สองใช่ไหม FC ทุกคนฟังนะ ฟังนะ FC ทุกคนเราต้องมีสติ ปู่มาบอกตรงๆเลย คือพี่เพ่งไปครั้งแรกคือ81ตรงๆ
อย่าสิให้เด้อบัดนี้
แต่ปู่เขามาบัง แต่ปู่เขามาบังเขารู้ว่า
บุญ
พี่กัญญาจะเอาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาจะสร้างสติปัญญาให้พี่ ถ้าปู่ได้ไปอยู่กับพี่วันไหน ปู่พูดนะเพื่อนจะเปิดบุญให้พี่
อย่าให้เด้อ
ให้พี่ได้รับบุญนั้น เปิดโอ้ยอ๋อ
อย่าสิให้อย่าสิให้ <laughs> ตื้นตันใจ <laughs> ค่ะ
ถ้าปู่มาอยู่กับพี่วันไหน ปู่จะเปิดโชคให้ลูก จะให้ลูกมีสติปัญญา คือปู่ทำให้เห็นแล้วนะ ปู่ให้ลูกตั้งแต่วันแรกที่ลูกขึ้นศาลใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าลูกยังไม่ถึงบารมีนั้น ปู่เขาพูดอย่างนี้นะโจ
บารมียังไม่ถึงเนาะค่ะจ้ะ
บารมีพี่ยังไม่ถึง
ค่ะ
เขาบอกว่าให้พี่ไปทำบุญใช่ไหมคือพี่ยังไม่ได้ทำไม่ได้โปรโมทเหรียญปู่เลยนะอันนี้คือพูดพี่พูดจริงๆ
ค่ะ
คือพี่ยังไม่ได้สั่งจองคือพี่จองเฉยๆใช่ไหม
จ้า
แต่พี่ยังไม่ปู่ยังไม่ถึงมือพี่ใช่ไหม
จ้า
บารมีพี่ยังไม่ถึง แล้วพี่ต้องทำบุญก่อน แล้วปู่ได้มาอยู่กับลูกวันไหน บารมีลูกจะเปิดทันที จะมีสติและปัญญา คือปู่รู้ว่าลูกต้องเอาไม่ได้ ปู่ให้ลูกตรงๆ คือ 81 ทีแรกไปฟังคลิปดูเลยนะคะ ย้อนฟังคลิปดู ว่าพี่เพ่งมองครั้งแรกคือ 81 81 แต่พอพี่มองคือปู่เขาจะบังไว้ใช่ไหม
ค่ะ
คือจะให้เราใช้สติปัญญาจำเอาไว้นะคะงวดนี้ ให้เราใช้สติปัญญา คือปู่บอกเลยว่า
เดี๋ยวนะคะ
งวดนี้ต้องมีสติปัญญา
เดี๋ยวนะคะพี่กัน พี่กันเดี๋ยวนะคะ ย้อนหลังไปเนาะค่ะคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะก็คือ
ใช่ใช่
พี่กัญญาน่ะ หลังจากสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระแล้วระลึกถึงปู่ ในวันที่ก่อนที่ว่าจะเช่าเหรียญเนาะค่ะเนาะในวันนั้นที่หลังจากอาจารย์ปล่อยตัวเลขล่าสุดเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พี่กันก็เลยเอาเลขของอาจารย์เนาะค่ะ เอาเลขของอาจารย์เสี่ยง80เนาะค่ะ
ค่ะ
เสี่ยงเลข 80ตัวเดียวใส่หัวนอนเนาะพี่กันเนาะหลังจากพี่กันก็ซื้อหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
คือซื้อ 150 105 09 06เนาะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ 80จ้ะ
ค่ะ18ก็ซื้อ เออ18 18 81ก็ซื้อ
18ก็ซื้อเนาะค่ะ คือพี่กันซื้อไว้หมดแล้วเนาะค่ะทั้งเลข 18จ้ะ
ใช่ ซื้อหมดทุกตัว ใช่
ปรากฏว่าพี่กันกับฝันเห็นปู่เนาะ
จ้ะ
ฝันว่าผู้ชายมามัก
แมนค่ะอันนี้คือเสียงได้ดิ
ฝันว่า อันนี้คือเสียงก็คือฝันว่าผู้ชายมากอด
เอออันนี้คือเสียง อืม
เพราะว่าพี่กันอธิษฐานไว้ว่า
เออ
ถ้าเกิดเลขที่ลูกเสี่ยง80หรือเลขที่ซื้ออยู่ในเนี้ยเนาะค่ะ
เลขปูเข้า
เลขที่ซื้ออยู่ในเนี้ยเข้าให้ได้เข้าได้ของ
จ้ะ จ้ะ
หรือให้ได้อีหยังสักอย่างหนึ่งเนาะค่ะ แต่พี่กันได้ผู้ชายค่ะ
ใช่
ได้ผู้ชายเสี่ยใหญ่มาชอบเนาะค่ะ
อ่า
ในความฝันเนาะพี่กันเนาะเสร็จ
จ้า
มากอดเนาะค่ะ มากอดพี่กันกอดก็เก้าเนาะค่ะกอดน้ำเก้าเนาะค่ะ
จ้า
ปรากฏว่า
จ้าจ้า
พี่กันฝันเห็นพระพุทธพระอยู่พระพุทธรูปเป็นบ่ค่ะ
ไปกราบพระพุทธรูป
จ้ะ
กับผู้ชายที่พี่ชอบ
จ้ะ
แล้วพี่เพ่งไปมองเลขก่อน
ตอนแรก
พี่จะเห็นเลข81ก่อน
ตอนแรกเห็นเลข81 ก่อน
จำได้ไหม
ค่ะจำได้
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกเห็นเลข81ก่อนเนาะค่ะ
แต่ไปเพ่งอีกที ใช่
1881พี่กัน
81 เลย 81 81เลยคือปู่บอกว่าปู่ให้ลูกตรงๆคือ81ใช่ไหม
ซื้อกลับไปหมด จ้า
เออคือคืนนั้นคือพี่เสี่ยงแล้วใช่ไหมแต่พอนี้ปู่ก็หลบพี่อีกว่าไม่เห็นอีกไปเพ่งอีกครั้งที่สอง80
ค่ะนี่คือก็ปู่ก็ทำให้เห็นเนาะพี่กันเนาะ
คือปู่ว่า
เฮ็ดให้เห็นว่าตอนแรกเพ่งไปเห็นเลข81แต่ว่า 81 นี่บ่ค่อยชัดแม่นบ่ค่ะ
ใช่ปู่ก็บอกว่า มานั่งตรงๆเลย ไม่ชัด ใช่ใช่ใช่
บาดนี้เพิ่นให้เห็นเลข80น่ะชัดเจนแดงเมืองเกิ้งเลยก็คือว่าบารมีพี่กันก็ยังบ่เท่าใดเนาะค่ะอันนี้
ยังไม่ถึง จ้าจ้า
ก็เป็นเล่าเรื่องที่ผ่านมาให้ฟังและก่อนวันที่เลขออกพี่กันฝันอีหยังแน่ก็มื้อเลขออก ที่มาเว้าสู่โจฟัง
เมื่อเลขออก ปู่บอกว่าปู่ให้ลูกตั้งแต่ลูกขึ้นศาล
อืม
ทำไม อยู่ดีๆปู่ถึงให้ลูกขึ้นไปชั้น8ชั้น4บัลลังก์8ลูกรู้ไหมปู่ให้ลูกตั้งแต่วันแรก แต่ลูกเอาไม่ได้ปู่ก็รู้ว่าลูกเอาไม่ได้จำเอาไว้นะ FC ทุกคนปู่ก็บอกว่าปู่ให้แต่ปู่รู้แต่ปู่จะทำให้ลูกมีสติปัญญา คือปู่ขึ้นให้ขึ้นคือ8จะไปอยู่ข้างบน8จะไปอยู่ข้างบน จำเอาไว้นะ FC ทุกคนเราต้องมีสติปัญญา
เออ
เราต้องเอาให้ได้เลขปู่ไม่ได้หลายตัวเลย เลขปู่ตามที่เซียนขาพูดเอาให้ได้เอาให้ได้
ก็คือว่า
เลขปู่
ให้ขึ้นไปชั้น4บัลลังก์8อันนี้ปู่ก็ใบ้ให้ใน
ไม่ให้
พี่กันเนาะค่ะเพราะว่าพี่กันก็ลำบากมากๆเนาะค่ะ ในการเจอกับคดีอาญานะคะคดีศาลก็สิถูกจับอยู่แล้วแต่ว่าพี่กันก็ยังรอดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ
เนียนค่ะ
ก็จะ
ใช่ใช่ใช่
ตามวันที่15พฤษภาคม ศาลจะสั่งพี่กัญญาว่าจังไดเนาะค่ะสิจับหรือบ่จับหรือสิจังไดเอา ก็เฮาสิตามต่อเรื่อยๆเนาะพี่กันเนาะ
แมน
แล้วพี่กันก็มาเว้าให้ FC ฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าความเป็นไปเป็นมาจังไดบัดนี้
จ้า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  ปู ปูมีจริงนะคะปูมีจีริง
มื้อเลขออกเด๋ยวเท้าความก่อนวันเลขออกเนาะค่ะพี่กันฝันว่า บ่แม่นฝัน หลานพี่กันเสีย
จ้า
หลานพี่กันเสียอายุ37ปีแล้วก็ฝาโลงเนาะค่ะ
เลขฝาโลง
เลขฝาโลงอันคือ108เนาะค่ะ
108 108แล้วก็โจก็บอกพี่ด้วยว่า08ก็เป็น18ด้วยนะพี่กันใช่ไหม
ใช่ เลขฝาโลงนี่ 108เนาะค่ะ
แล้วพี่ก็
นี่
พี่ก็เลยว่าบอกพี่ซื้อแล้วแต่พี่ซื้อไม่เยอะใช่ไหม
จ้ะ
เออ
คันตัดมันก็มี
แต่พี่
1คันตัดมันก็มี18เนาะค่ะ18 แล้วก็มี
จ้าแล้วก็ 80
08เนาะค่ะนี่ คันตัดก็ต้องกลับเอาอยู่แล้วแม่นบ่
จ้า แม่นค่ะ
81 ก็บอกพี่กันอยู่ว่าให้ซื้อเด้ออันเอา81 18นำแน่เนาะค่ะ
จ้า
เออ80เนาะค่ะ เนี่ย
จ้า
คือฝันได้สองตัวตรงๆปู่ก็ไปให้พี่กัน อยู่ค่ะแต่ว่าพี่กันก็เอาได้ในระดับหนึ่งเนาะค่ะแต่บ่ถึงขั้นว่าบ่ถึกตัวเน้นแม่นบ่ค่ะพี่จัน
แมน
จ้ะ
ปู่ให้พี่ครั้งแรกคือให้พี่ได้กินได้ใช้อย่างไม่ขาดมือ
เพิ่ม ค่ะ
แล้วก็มีทุนที่จะมีโชคใหญ่ในงวดนี้ปู่เขาบอกว่าถ้าปู่ไปถึงลูกวันไหน ปู่จะเปิดโชคให้ลูก
นั่นก็คือว่าพี่กันจองเหรียญมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ พี่กันจองเหรียญแล้ว
ได้เรียบร้อยค่ะ
อันนี้
ไม่ใช่ว่ามโนหรืออยากให้คนทุกคน แต่นี่ฝันจริงๆ คือตั้งแต่แรกดูคลิปย้อนดูคลิปดูนะคะ คือปู่ให้จริงๆนะ ปู่ให้ 81 มาแล้ว แต่ปู่แค่บังเราเฉยๆ
เนาะ
ปู่รู้ ปู่รู้ ปู่รู้ว่า ปู่รู้
ชั้น 4 บัลลังก์ 8 เนาะค่ะ โอ้ยเนาะ นี่ฝาโลง
81 ยังให้ตรงๆเลย 81 ยังให้ตรงๆเลย ไม่ได้ให้ 18 เลยนะ 81 ตรงๆเลยนะ
จ้ะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้อัดคลิปพี่กันลงเนาะ มื้อนั้นเนาะ วันเลขออกอะ บ่ได้อัดคลิป เพราะว่าเวลามันก็จวนเจียนมิ่นหมอง มันก็สิเที่ยงแล้วเห็นไหม มันสิเที่ยงแล้ว เรื่องฝาโลงนี่แอดก็เลยบ่ได้เอาลงให้เนาะค่ะเนาะ ก็
ค่ะ แม่น
พี่กันก็เป็นคนที่ฝันแม่นในละอยู่เด้อ ฝันแม่นอยู่สำหรับที่ปู่มาให้เนาะพี่กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลางมื้อเลขออกเนาะค่ะ มื้อเลขออกนั่นล่ะ พี่กันเพิ่นก็ฝันดี หลายๆแนวหลายอย่างเนาะพี่กันเนาะ ฝัน
ใช่ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดก็คือปู่มาบอกพี่มื้อล่าสุดนั่น
พอหวยออกแล้วเนาะ
จ้ะ
ปู่ก็บอกว่า ปู่ให้ลูกแค่นี้ก่อน ปู่บอก ปู่ให้ลูกตั้งแต่แรกที่วันที่ลูกขึ้นศาลแม่นบ่ เพิ่นบอก
อ๋อ เพิ่นมาบอกในความฝันมื้อเลขออกแล้ว
เพิ่นบอกในความฝันมื้อเลขออกแล้ว เพิ่นจะมาตีความหมายที่พี่บอกกับโจว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็ไม่รู้ยังไงนะโจ
เดี๋ยวก่อน
ที่พี่บอกยังไง
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่กัน ก็คือหลังจากเลขออกคืนวันที่ 1 จะมาหาคืนวันที่ 2
ใช่
พี่กันก็เลยฝันปู่มาหาอีกบ่ค่ะ
ปู่มาหาอีก
มาหาแบบใด เป็นคนหรือว่าเป็นจั่งใด
มีแต่เสียงนะ ทีนี้มีแต่เสียง
อ๋อ ปู่มาหาแต่เสียงค่ะ
เสียงปู่สิพูดเลย เสียงปู่สิพูดเลยว่า ปู่ให้ลูก ฟังดีๆนะ FC
จ้ะ
ปู่ให้ลูกตั้งแต่ลูกไปขึ้นศาล
จ้ะ
ทำไมอยู่ดีๆ ปู่ถึงให้ลูกขึ้นไปชั้น 8 ขึ้นไปชั้น 8 คือมันเลข 8 จะไปอยู่ข้างบน เลข 8 ปู่มีแค่คู่เดียวใช่ไหม
จ้ะ
เออ แต่ปู่รู้ ฟังดีๆ ฟังพี่ดีนะ แต่ปู่รู้ว่าลูกต้องเอาไม่ได้ ได้แต่ลูกจะไม่ได้เยอะ เพราะบารมีลูกยังไม่ถึง
ต้องไปทำบุญก่อนบ่
ใช่ ปู่พูดกับพี่อย่างนี้ ฟังพี่นะ ปู่พูดกับพี่อย่างนี้ แล้วครั้งที่สองที่พี่เสี่ยงเนาะ ที่พี่เสี่ยง พี่ไปเห็นเลข 81 ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ฟังคลิปได้เลย พี่เห็น 81 ก่อน แต่ปู่บอกว่ายังไงลูกก็ต้องเอาไม่ได้ แต่ปู่จะให้สติปัญญาลูก ฟังดีๆนะลูก ปู่จะให้สติปัญญา ฟังดีๆ FC ทุกคน สติปัญญาคือเลขปู่เข้าแน่นอน อันไหนที่เซียนขาพูดให้ฟังดีๆ งวดนี้ ปู่จะมาให้ของขวัญเราทุกคน และจะเป็นรางวัลใหญ่ด้วย
โอ้
พี่
งวดนี้อ๋องวดนี้ปู่บอกว่าจะให้ของขวัญกันทุกคนเลย
จะให้ของขวัญทุกคน
และเป็นรางวัลใหญ่
และเป็นรางวัลใหญ่
งวด
ปู่จะให้
16 เมษายนนี่บ่ค่ะงวด 16
ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆนะคะ ปู่ให้พี่แต่พี่เอาไม่ได้ ทีแรกฟังเลยที่คลิปพี่พูดคำนี้ใช่ไหมกับโจ พี่เพ่งเห็น81 81ก่อนเลยนะ แต่ปู่เขียน <laughs> ไม่ไปเห็น80
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่กันพี่กันพี่กันคะคือฝันงวดนี้ปู่บอกว่าล่าสุดก็คือหลังจากเลขออกแล้ว ปู่มาบอกว่า งวดนี้จะให้กันทุกคนเหรอคะพี่กัน
จะให้กันทุกคนและจะเป็นรางวัลใหญ่ฟังดีๆ
และจะเป็นรางวัลใหญ่ด้วยเนาะค่ะ พี่กันเนาะ
ใช่ฟังเซียนขาดีนะคะ ฟังเซียนขาดีๆ จะเป็นตัวไหนเราอย่าไปคิดมาก เลขปู่ไม่ได้หลายตัวเลย อย่าคิดมาก
แต่ว่า
คือเซียนขาพูดแบบไหนจะเป็นแบบนั้น
แต่แล้วว่าและคือว่าเพิ่นบ่ทันได้บอกเลขมาแม่นบ่ค่ะ
บ่ทันได้บอกเลข อันนี้คือพี่ก็บอกกับโจนั่นเด้ว่าพี่ฝันดีเด้อโจแต่พี่ทันได้พูดพี่บ่ทันได้เว้าเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นทันได้พูดเป็นบ่พี่บอกกับโจที่พี่ตื่นขึ้นมาแล้วตอนเช้าเป็นบ่
จ้ะ จ้ะ
พี่บอกกับโจว่าเดี๋ยวเฮาต้องคุยกันให้อาจารย์เพิ่นออกมาก่อนเนาะ
ค่ะก็คือว่าตอนนี้ปู่มาบอกพี่กันแล้ว ว่าจะให้รางวัลกันทุกคนจะให้อีหยังก่อนพี่กันว่างได้ก่อนเฮ้
ปู่เขาบอกว่างวดนี้ใช้สติปัญญาให้ดี อย่างที่ปู่บอกแต่เขาไม่ได้แต่เขาบอกพี่นะ
จ้ะ
ใช้สติลูกให้ดีนะ
จ้ะ
คือปู่บอกลูกตั้งแต่แรกปู่ก็รู้ว่าลูกจะไม่ได้บารมีลูกยังไม่ถึง
จ้ะ
เออ นี่คือเพิ่นบอกพี่นะพี่อยากมาบอกสู่ฟังได้นี่
จ้ะจ้ะจ้ะ
อันนี้คือเพิ่นบอกพี่เป็นบ่
จ้ะ
บารมีลูกยังไม่ถึงคือปู่น่ะบอกลูกตรงๆแล้ว ตั้งเลขตั้งสามตัว เออ เลขตั้งสามตัว แต่ลูกก็ปู่ก็รู้ว่าลูกเอาไม่ได้ แต่ปู่จะให้ลูกมีสติปัญญา ฟังดีๆนะลูกงวดนี้ ปู่จะให้ของขวัญใหญ่ ถ้าปู่ได้ไปอยู่กับลูกแล้ว ลูกจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ปู่เขาพูดแบบนี้กับพี่
โอ้
ฟังดีๆนะ
ย
FC ทุกคน ถ้าวันไหนที่ปู่ไปอยู่กับลูก แต่งวดนี้ก็พี่ก็ได้เยอะอยู่ พี่ก็ได้เยอะอยู่นะ
โอ้
แต่งวดนี้ปู่อาจจะช่วยพี่ก็ได้ พี่พูดตรงนี้ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังอย่างที่แต่ปู่ไม่ได้มาเป็นเหมือนครั้งแรกนะ ปู่มีแต่เสียงนะคะ ทุกคนใช้สติปัญญาฟังเซียนขาดีๆเซียนขาบอกว่ามีหกตัวไหนที่มีหกนะคะจำเอาไว้จะเป็นรางวัลใหญ่ทันที
ได้ทุกคนไหมพี่กันงวดนี้
ได้สิ ทุกคนมีวาสนาไม่เหมือนกัน <laughs> โจจำไว้นะ ทุกคนมีบุญวาสนาไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพี่อยากให้ทุกคนได้เหรียญปู่นะ แล้วแต่ทุกคนมีศรัทธา คือถ้าพี่ได้มาครอบครองวันไหน จะเป็นบารมีของพี่ทันที ปู่เขาพูดอย่างนี้
อ๋อ
ปู่
คือถ้าได้เหรียญไปแล้วก็จะเปิดให้พี่กันเต็มที่เนาะค่ะเนาะ ปู่ก็จะให้ร่ำให้รวยเนาะ
เนียน
โอ
คือพี่ขอไงกะคือพี่ขอไงโจ
้ จ้ะสวดมนต์ให้ปู่ด้วยใช่ไหมคะ
คือพี่ขอไง
จ้ะ
พี่ทำตลอดนะโจนะนอกจากพี่จะทำโอนะ
จ้ะ
พี่ทำให้ปู่ตลอดเวลา
อืม
พี่ยังบอกเลยว่าต่อไปนี้ถ้าพี่ทำให้ถ้าพี่ช่วยลูกได้ลูกจะทำตลอดจนกว่าชีวิตลูกจะหาไม่พี่พูดอย่างนี้เลย
จ้ะ
แต่พี่ทำได้ด้วยนะโจไม่ใช่นี่พูดเล่นนะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือพี่กันเอาเลขตัวไหนไว้ยังคะยังใช่ไหมเพราะยังไม่เห็นใช่ไหม
หลายสั่งเรียบร้อยจ้า
อ๋อเอาไว้หมดแล้วใช่ไหมจ้ะ
ถามตัว โอเคกลับพร้อมนะทุกคนนะ
จ้ะ
กลับพร้อมนะคะไม่ใช่เลขหลายตัวเลยนะคะ
อย่าลืมกัน จ้ะโอ้งวดที่แล้วพี่กันก็ได้เยอะอยู่เนาะ
โอเคนะ โจ พี่การได้เยอะนะพี่การได้ให้ลูกค่าเทอมลูกตั้ง40,000นะ
อืม ดีใจดีใจด้วยค่ะพี่กัน
พี่การเหลือกิน เหลือใช้เหมือนกับคำที่พี่การอธิษฐานจำเอาไว้นะทุกคนพี่การอธิษฐานว่าอย่างนี้นะถ้าปู่จะมาช่วยลูกจริงๆอ่ะช่วยลูกให้ ช่วยลูกให้รอดพ้นให้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือทานพ้นทุกข์ด้วยนะพี่การอธิษฐานไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้คือ
ฟังคลิปพี่กันดูนะฟังคลิปพี่กันดูพี่กันพูดยังไงจะเป็นอย่างนั้นเลย
จ้ะ
นะคะ
พี่กันหลังจากตัวเลขออกพี่กันไปทำบุญแล้วเหรอคะหรือยังไงก่อน
พี่กันทำบุญแล้ว
อืม
พี่กัน สั่งเหรียญกับปู่แล้วถึงวันไหนพี่กันจะ
ค่ะ
เอาขันห้าขึ้น
อืมจ้ะ
แล้วพี่กันจะเอา วันนั้นแหละ
ก็
รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่พี่ฝันแบบนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง
จ้ะเนาะ
พี่ฝันตั้งแต่
อืม
นะอ้าวอยู่แค่นี้นะ
ตอนนี้ก็ <laughs> พี่กันขอบคุณมากค่ะพี่กันสำหรับแนวทางความฝันให้ FC คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเพิ่น
มีสติปัญญา ให้มีสติปัญญาทุกคน
จะให้มีสติปัญญาหลักก็สร้างความมั่นใจเนาะค่ะสร้างความมั่นใจ
มั่นใจตัวเอง
ให้มั่นใจตัวเอง
ความมั่นใจนะคะ
อันนี้พี่กัน
ใช่
เอาแอบเอาไว้หมดแล้วซั่นอันตัวแรกปล่อยไป3ตัวมื้อนี้ไปสั่งจองเอาหมดแล้ว <laughs> เอาหลายแล้วซั่นโอ้ยเนาะ ไปทำบุญต่อให้เพิ่นอีกนะเด้อพี่กันเด้อทำบุญต่อให้ปู่นะ
จ้า
กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่กัน
ให้ทุกคนมีสติปัญญานะคะ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆพี่กันเฮงๆปังๆมันๆรวยๆเด้อพี่กันเด้อให้หลุดให้พ้นให้ราบรื่นจ้ะจ้าสวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
จ้า จ้าโอเคจ้า จ้า
ค่ะ ก็เว้ายาวเติบเนาะค่ะ เอฟซี เว้ายาวเติบอยู่สำหรับพี่กัญญาเนาะค่ะ ชื่อเต็มเพิ่นพี่กัญญา ที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับศาลอาญาก็ที่เพิ่นรอวันที่ 15 พฤษภาคมนี่ ว่าเพิ่นสิหลุดสิรอด หรือเพิ่นสิถูกจับ หรือบ่ถูกจับจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าปู่ไปหาเพิ่น เพิ่นอธิษฐานถึงปู่แล้ว ปู่ก็ไปหาเพิ่นตามที่แอดเว้าในคลิปแล้วเนาะ อาจสิเว้าสวนกันแหน่จักหน่อย เพราะว่าแอดก็สิเว้าแบบว่าให้เอาแต่จุดสำคัญแหน่เนาะค่ะ อยากเอาจุดสำคัญสำคัญนะคะ แต่ว่าก็ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นก็สิเว้าให้เฮาฟังนะว่าความเป็นไปเป็นมาจั่งใด เพิ่นก็ได้หลายอยู่ดอกพี่กัน เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายอยู่ เพราะว่าเพิ่นซื้อเอาหมดทุกโตเนาะค่ะ ซื้อหมดทุกโต ก็คือจั่งปู่ไปหาเพิ่นว่างั้น ว่าให้ขึ้นไปชั้น 4 บัลลังก์ 8 เนาะค่ะ นี่ล่ะ มันก็มี 48 แต่ว่า 1 ยังบ่ทันมาเนาะค่ะ นี่ล่ะ ฟังความฝันพี่กันประกอบไปกับเด้อค่ะ เบิ่งตัวเลขอาจารย์เซียนขาแล้ว ก็มาฟังความฝันของพี่กัญญาประกอบไปกับตัวเลขเนาะค่ะ ว่าจั่งใดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นปู่สิให้รางวัลใหญ่ให้ได้ทุกคนค่ะ ก็แล้วแต่บุญเนาะค่ะ คำว่าทุกคนนี่ก็แล้วแต่บุญบารมีของไผของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้พี่กัญญาเพิ่นสิว่าสิได้รางวัลใหญ่ เพราะปู่มาบอกกับเพิ่นเนาะค่ะ คันมื้อใดเหรียญมาถึงมือพี่กัญญานี่ พี่กัญญาสิได้รางวัลใหญ่ ปู่ก็สิมาช่วยพี่กัญญา อันนี้ฟังจากพี่กัญญาเพิ่นเว้าว่าหั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อที่เลขออกนะคะ มื้อที่เลขออก ล่าสุด พี่กัญญานี่ลาวฝันด้วยกันแล้ว ลาวก็ฝันอยู่ ฝันอยู่ ลาวก็มาเว้าสู่แอดฟังเนาะค่ะ ฝันเห็นพระพุทธรูปนั่นล่ะ ฝันว่าผู้ชายมากอดนั่นล่ะ เอาเว้าอีกรอบนึง ฝันว่าผู้ชายมากอดลาว เพราะว่าลาวอธิษฐานกับปู่ว่า คันแม่นเลขที่ลาวเสี่ยงไว้ 80 หรือ 09 06 18 นี่นะ คันแม่นเลขเข้าเนาะค่ะ เลขเข้าก็ให้ฝันว่าได้ข้าวได้ของเนาะค่ะ ให้ได้ข้าวได้ของ ให้ได้ของอีหยังแน่จั่งซี้นะ ลาวก็ได้ผู้ชายเนาะค่ะ ในความฝัน พี่กันได้ผู้ชาย ได้อาเซียมาชอบมามัก เพิ่นก็มักกันเนาะค่ะ แล้วก็พากันไปไหว้พระ ในความฝันเด้อค่ะ พากันไปไหว้พระ ปรากฏว่าตอนไหว้พระพี่กันไปเห็นเลข 81 เนาะค่ะ บ่แม่นเลข 18 ดอกค่ะ เพิ่นมองไปเห็นเลข 81 ในความฝันน่ะ เพิ่นเห็นเลข 81 เนี่ย เพิ่นเห็นเลข 81 นี่ ในความฝันน่ะ บาดนี้เลข 81 เลื่อนไปเนาะค่ะ เลื่อนหายจางไป ลาวก็เลยเพ่งใหม่ก็เห็นเลข 80 เพิ่นมาบัง 80 เพราะว่าบุญบารมีพี่กันยังบ่ได้ปานใดเนาะค่ะ บารมีบ่ได้ปานใด บาดนี้หลังจากตัวเลขออกแล้วเนาะค่ะ ปู่ก็มาเข้าฝันพี่กันอีกว่า เป็นหยังคือให้ไปชั้น 4 เนาะค่ะ ให้ไปตอนขึ้นศาลในความฝันน่ะ ไปชั้น 4 บัลลังก์ 8 เนาะค่ะ นี่ล่ะ แต่ว่าในตัวเลขที่อาจารย์มาให้ไว้ ก็มีเลข 09 เลข 18 แล้วเนาะค่ะ คันแม่นคนที่เอาเป็นเนาะค่ะ ปู่มาให้เลขธูปย้ำก็คือ 480 บาดนี้ 80 บ่มา มา 481 เนาะค่ะ นี่ คันคนเอาเป็นก็มีอยู่เด้ค่ะ คนเอาเป็นก็มี อันนี้ก็ความฝันของพี่กันเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไหว้ปู่ศรีเงิน อธิษฐานกับปู่ศรีเงินโดยตรงเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่แม่นว่าสิมาโปรโมทให้เช่าแต่เหรียญ แต่เหรียญ บ่แม่นจั่งซั้นค่ะ แต่ว่าคือว่าเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ความฝันพี่กันประกอบไปที่เพิ่นว่าซื้อตัว ตอนนี้เพิ่นตัวเลขของอาจารย์เซียนขานี่เพิ่นซื้อไว้หมดแล้วดิ เลขของพี่เซียนขา เลขของอาจารย์นี่ลาวซื้อไว้หมดแล้ว แล้วว่าลาวจับไว้หมดแล้วนี่ สามตัวนี่ลาวเอาหมดแล้วเด้อ สิ 32 25 65 นี่เพิ่นเอาหมดแล้วเนาะค่ะ แนวทางสำหรับความฝันพี่กันก็เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทาง ใช้สติปัญญาพิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางในการเสนอตัวเลขเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเห็นแล้วสิซื้อกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มเด้อค่ะ ใช้สติปัญญานำแน่เด้อ เอฟซีเด้อ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางความฝันมาย้ำให้ว่าพี่กันลาวมั่นใจกับปู่เนาะค่ะ มั่นใจกับปู่ศรีเงินมากๆ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะ เอฟซี ก็ฝากสำหรับไว้เนาะค่ะ จะมีแนวทางดีๆ จากแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะค่ะ ตามอาจารย์เซียนขาไว้เด้อค่ะ ผู้ใดบ่อยากพลาดตัวเลขเนาะค่ะ ไม่อยากพลาดตัวเลขดีๆ เด็ดๆ สำหรับสามตัวเนาะค่ะ สามตัว อาจารย์ว่าสินัดปล่อยมื้อใดยังบ่ได้ระบุเนาะค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นมาให้เลื่อนๆ ก็ยังบ่ชัดเจน ให้ปู่เบิ่งให้ชัดเจนซะก่อนเนาะค่ะ จั่งสิได้ให้ตัวเลขมา ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ กดติดตามไว้เด้อค่ะ จะได้ไม่พลาดเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ สำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่อง ก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีหมาน ถืกรางวัลใหญ่ ถืกรางวัลที่ 1 ให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปกับแนวทางของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ กับปู่ศรีเงินนาคราชของเรา กับมื้อนี้กับพี่กัญญาเพิ่นกะมาเว้าให้ฟัง ในทิศทางของลาวเนาะค่ะ ของพี่กัน ความมั่นใจของเพิ่นกับปู่ศรีเงินนาคราชซอยเพิ่น ก็สิตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าจะช่วยพี่กัญญาหลุดรอดคดีได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ